ที่ได้ไปพัฒนาแล้วต่อ
ตั้งตั้งโครงการ
ในนามของเทศบาลเมืองเบตงก็ในเชิง
เรื่องของ เชื่อมโยงอะค่ะอย่างเช่นว่า แหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถ
จะขับเคลื่อนงบประมาณในกรอบ ในการ
ให้เป็นไปตาม ข้อกฎหมายตามมาตราสิบเก้า
ช่วงหลังก็มี มีเจ้าที่
ให้เราเกิดรูทท่องเที่ยวระหว่าง คือเส้นทางที่เห็น
รถจิ๊บ
รถเยอะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเมตรแล้วใช่ไหม
ที่พักแรกมันพังไปแล้ว
มันเหมือนโอโซนุของของญี่ปุ่นใช่ไหมที่จะต้อง
ขึ้นแบบนี้เลยเรียกว่าข้างหลัง
เขาจะมีทีมเข้ามาเขาจะมีทีมขยะ ทุกคนจะเก็บเก็บขยะพอนี้ปุ๊บพอเราทำอย่างนี้เป็นรูปแบบปุ๊บเราก็บอกว่าเป็นเมืองเสียบมือ หรือว่า
คนสร้างหรือเปล่า
ใครใครเมื่อกี้ใครใครเอาใส่นั่นเลย
ไอ้นู้นไอ้ฟาริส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 
โชคดีนะตรงตรงด้านบนนะฮะมันค้างกันไปเรื่อยๆจนเรียนหมดเลย
ไม่มีลกแล้ว
เอาลกแล้ว มาชาร์จมาชาร์จเอาแล้ว มาตลอดเชียว ว่าเดี๋ยวผมยังไป พักก่อน
ใช่บางจุดก็ต้องการต้องรอด
เดี๋ยวเขาไม่ได้
ไปด้วยกันได้ใช่ไหม
ได้ เดี๋ยวจะพี่ก็
นี่น้ำนี่อีก ใช่น้ำเจ็บเลย
ออกมาครบหรือเปล่า
นาที
ไม่แสดงว่าเข้ามาเลแล้วพี่
เข้ามาเลยแล้ว กลับแล้ว
มาถึงมาจากมาเล
มันปักแล้วพอ
เดินข้ามเดินไปเดินมาไม่เห็นมันนั้นพอเปิดปากแค่เขียนดูมัน
ตรงไหน
ตกเนี้ยก็จะแรงขึ้นเราก็จะเห็นน้ำมันจะมีสองเส้นสองฝั่ง มา สิ่งเดินแบบเขาหนักกว่านี้อีกนะ จริงๆเรา
อันนี้อันนี้ต้องจัดขบวนใหม่ใช่ไหม